พามาเบิ่งต้นองุ่นค่ะ ที่เราได้ทำการตัดแต่งกิ่ง ลองทดลองค่ะ มันจะมีสองฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งนั้น แต่ว่าตัดแค่ฝั่งเดียวเบิ่งก่อนค่ะ มือใหม่ค่ะ มือใหม่ บ่ฮู้ว่าจะเป็นจั่งใดก็เลยเฮ็ดจั่งซี้เลย แต่งฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งเอาไว้ ทดลอง ทดลองค่ะ มาดูว่ามันจะออกช่อออกดอกให้เราบ่ ตัดไปมื้อวานนะ ตัดไปเมื่อวาน วันนี้วันที่ 2 มาดูฝั่งที่บ่ได้ตัด เขียวงาม มันมีช่อดอกพร้อมเด้ค่ะ แต่มันก็สิบ่น่าสิติดบ่ค่ะ ช่อดอกแต่ก่อนก็บ่ติด มันเป็นหน่วยออกมาน้อยๆ แล้วมันก็ร่วงก็ไหม้ค่ะ ช่วงนี้มันร้อนเนาะ ก็มือใหม่จริงๆ บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดแหน่ เราก็เบิ่งในคลิปในยูทูบเอาค่ะ ใส่ปุ๋ย 8 24 24 เพื่อสะสมอาหาร ฉีดทางใบ เราบ่ค่อยได้ฉีดค่ะ มันออกเองแบบบ่ได้พรุน เนี่ย มันออกช่อแบบบ่ได้พรุนค่ะ บ่ได้พรุนกิ่ง บ่ได้ตัดแต่งกิ่ง แต่เด็ดปลายออก เด็ดปลายเพราะว่าเราจะสร้างกิ่งนะคะ แต่เผอิญว่ามันออกช่อดอกมา ก็เลยเอาไว้ถ้าเบิ่งจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบว่า มันจะออกมาพร้อมช่อดอกบ่นะคะเนาะ อันนี้มาอัปเดตให้เบิ่ง ต้นอายุประมาณ 5-6 เดือน เพราะว่าเราปลูกเดือนมกราค่ะ ตอนนี้เดือนปลายๆ เดือนมิถุนาเนาะ ก็ 6 เดือนได้แล้วค่ะ เนี่ย ปลูกใส่ตะกร้า แล้วมันรากมันก็ออกรอบๆ เนี่ย ก็เลยเอาใบไผ่ที่เราหมักไว้ มาใส่ไว้ ตามนี้แหละค่ะ แค่นี้ก่อนเนาะ